เสียงหัวเราะดังลั่นขึ้นมาเลยค่ะ ท่ามกลางบรรยากาศที่มันควรจะตึงเครียดบนท้ายรถกระบะ มือของผู้ชายคนหนึ่งก็เอื้อมไปแตะแก้มผู้ต้องหาหญิงเบาๆ พร้อมกับแซวเรื่องหน้าตาผิวพรรณของเธอ แต่ที่มันน่าแปลกใจกว่านั้นคือ เจ้าหน้าที่คนอื่นๆ ที่อยู่รอบๆเนี่ยไม่ได้ห้ามเลยนะคะ แต่กลับหัวเราะชอบใจไปด้วยกัน ภาพไม่กี่วินาทีนี้ล่ะค่ะ ที่กลายเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่ต้องบอกว่าสั่นสะเทือนไปทั่วทั้งภูมิภาคอาเซียนเลย ก่อนที่เราจะมาคุยกันต่อในเรื่องนี้ ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจ กดติดตาม แล้วก็เปิดการแจ้งเตือนช่อง khuihaifang กันไว้ด้วยนะคะ
ครับ เรื่องนี้มันมีมิติที่ซ้อนกันอยู่เยอะมากจริง ๆ จากปฏิบัติการที่ตั้งใจจะโชว์ความสามารถของรัฐ มันกลายเป็นบทเรียนราคาแพงเรื่องสิทธิมนุษยชนไปเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็เป็นเรื่องของการสื่อสารในยุคดิจิตอลด้วยที่ทุกอย่างมันอยู่ในสายตาของคนทั้งโลกจริงๆ
อืม ใช่เลยครับ
งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดต้นเรื่องกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ เหตุการณ์ทั้งหมดมันเริ่มจากปฏิบัติการที่เหมือนในหนังเลย มีผู้หญิงคนหนึ่งถือปืนบุกเข้าไปในสถานที่ราชการที่กัมพูชา
ครับ และเธอก็ไม่ได้ลงมือเองด้วยนะ แต่ส่งปืนให้กับผู้ต้องหาชายคนหนึ่งที่ถูกคุมตัวอยู่ตรงนั้น เพื่อใช้ข่มขู่เจ้าหน้าที่
แล้วมันก็ได้ผลด้วยเหรอคะ
ได้ผลครับสำเร็จด้วย ผู้ต้องหาชายคนนั้นก็ใช้ปืนนั่นแหละ เปิดทางให้เพื่อนผู้ต้องขังอีกประมาณ 5-6 คน แหกการคุมตัวหนีไปได้ทั้งหมดเลย
โห กลางสถานที่ราชการเลยนะคะ
ใช่ครับ ซึ่งการกระทำที่มันอุกอาจขนาดนี้ มันสร้างความตื่นตะลึงให้สังคมกัมพูชามาก เหมือนเป็นการตบหน้ารัฐบาลกับหน่วยงานความมั่นคงแบบเต็มๆเลย
เรียกได้ว่าเสียหน้าอย่างรุนแรงเลยนะคะ การที่แบบมีคนกล้าทำอะไรแบบนี้มันกระทบความเชื่อมั่นของประชาชนที่มีต่อเจ้าหน้าที่รัฐโดยตรงเลย
ถูกต้องครับ ดังนั้นภารกิจที่เร่งด่วนที่สุดของรัฐบาลกัมพูชาตอนนั้น ก็คือการกู้หน้ากลับมาให้เร็วที่สุด แล้วก็ต้องแสดงให้เห็นว่าพวกเขายังคุมสถานการณ์ได้อยู่
แล้วเขาก็ทำได้เร็วมากด้วยใช่ไหมคะ
เร็วมากครับ เพราะว่าช่วงค่ำของวันเดียวกันนั้นเลย ก็มีการตั้งโต๊ะแถลงข่าวใหญ่โตเลยว่า สามารถตามจับผู้ก่อเหตุ แล้วก็ผู้ต้องหาที่หนีไปได้ครบทุกคนแล้ว
ฟังดูเหมือนตั้งตอนจบที่สวยงามเลย รัฐบาลจัดการปัญหาได้เร็ว แสดงให้เห็นถึงศักยภาพ ตั้งใจจะให้ข่าวนี้เป็นผลงานชิ้นโบแดงเลย
นั่นคือสิ่งที่เขาตั้งใจให้เป็นครับ เป้าหมายคือการเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส พลิกจากเรื่องเสียหน้ามาเป็นการโชว์ความสำเร็จ แต่ปรากฏว่าเรื่องราวมันไม่จบแบบนั้น
เพราะมันมีภาคต่อ
ใช่ครับ มีภาคต่อที่ไม่มีใครคาดคิด ซึ่งเอาจริง ๆ กลายเป็นหายนะที่หนักกว่าเหตุการณ์แหกคุกในตอนแรกเสียอีก
และภาคต่อที่ว่านี้ก็มาในรูปแบบของภาพเคลื่อนไหวที่ถูกปล่อยออกมาหลังการจับกุมใช่ไหมคะ
ครับผม
เห็นภาพนั้นแล้วค่ะ เป็นภาพของผู้ต้องหาทั้งหมดที่ถูกจับได้แล้วอยู่บนท้ายรถกระบะ แต่บรรยากาศมัน มันไม่ได้ดูตึงเครียดเลย
ไม่เลยครับ บรรยากาศมันค่อนข้างจะแปลกๆ และในภาพนั้นเองที่เกิดเรื่องขึ้น เมื่อมีชายคนหนึ่ง ซึ่งต่อมาก็รู้ว่าเขาไม่ได้เป็นตำรวจนะ ยื่นมือไปลูบแก้มผู้ต้องหาหญิงชาวเวียดนาม
พร้อมกับพูดแซวด้วย
ใช่ครับ ผู้ทำนองชื่นชมรูปลักษณ์ของเธอว่า ผิวเนียนจัง แก้มแน่นดีอะไรประมาณนั้น
ประเด็นคือมันเกิดขึ้นต่อหน้าเจ้าหน้าที่คนอื่น ๆ อีกตั้งหลายคน แล้วปฏิกิริยาของคนรอบข้างเป็นยังไงคะ
นี่คือส่วนที่เลวร้ายที่สุดเลยครับ คือแทนที่จะมีคนห้าม หรือแสดงความไม่พอใจ เจ้าหน้าที่คนอื่นในรถกลับหัวเราะออกมาอย่างสนุกสนาน
หัวเราะ
ครับ หัวเราะเลย บางคนถึงกับยกนิ้วโป้งให้ด้วยซ้ำ เหมือนกับว่าสิ่งที่ชายคนนั้นทำเป็นเรื่องตลกขบขันที่น่าชื่นชม ซึ่งมันเปลี่ยนเรื่องราวทั้งหมดไปเลย
เข้าใจเลยค่ะ จากภาพของการจับกุมที่ควรจะดูมีประสิทธิภาพ มันกลายเป็นภาพของการคุกคามศักดิ์ศรีความมนุษย์ไปแทน แล้วภาพนี้มันก็ถูกเผยแพร่ออกไป
ใช่ครับ และมันก็ได้ทำลายความสำเร็จในการจับกลุ่มที่รัฐบาลพยายามสร้างขึ้นมาจนหมด จากที่ต้องการจะสื่อสารเรื่องประสิทธิภาพของเจ้าหน้าที่รัฐ ภาพที่คนทั้งโลกเห็นกลับเป็นการใช้อำนาจในทางที่ผิด
เป็นการล่วงละเมิดอย่างโจ่งแจ้งเลย
ถูกต้องครับ และที่สำคัญคือปฏิกิริยาของคนรอบข้างที่ร่วมหัวเราะชอบใจ มันสะท้อนปัญหาที่ใหญ่กว่าการกระทำของคนคนเดียวอีก มันชี้ให้เห็นถึงทัศนคติบางอย่าง ที่มองว่าพฤติกรรมแบบนี้เป็นเรื่องที่ยอมรับได้
แล้วพอภาพนี้มันหลุดไปในโซเชียลผลกระทบมันรุนแรงขนาดไหนคะ
โอ้โห เหมือนไฟลามทุ่งเลยครับ ไม่ใช่แค่เป็นประเด็นในกัมพูชาอย่างเดียว แต่ภาพนี้มันเดินทางข้ามพรมแดนไปเร็วมาก กลายเป็นไวรัลไปทั่วอาเซียนเลย
ไปถึงประเทศอื่นด้วย
ครับ ผู้คนจากเวียดนามซึ่งเป็นสัญชาติของผู้หญิงที่ถูกคุกคาม แล้วก็จากไทย พม่า มาเลเซีย อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ ต่างก็เข้ามาแสดงความเห็นกันแบบถล่มทลายเลยครับ
แสดงว่ามันไปกระทบกับความรู้สึกร่วมของคนในภูมิภาคนี้อย่างจังเลย
ใช่ครับ เพราะมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับคุณค่าพื้นฐานที่คนส่วนใหญ่ยึดถือร่วมกัน คือเรื่องสิทธิมนุษยชน ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ และการปฏิบัติต่อผู้ต้องหา
ไม่ว่าคนนั้นจะทำผิดอะไรมาก็ตาม
ถูกต้องครับ เขายังมีสิทธิ์ที่จะได้รับการปฏิบัติอย่างให้เกียรติในฐานะมนุษย์คนหนึ่ง การที่คนจากหลายประเทศพร้อมใจกันออกมาประณาม มันแสดงให้เห็นว่าการกระทำในภาพนั้น มันข้ามเส้นมาตรฐานทางสังคมที่คนส่วนใหญ่ในภูมิภาคนี้ยอมรับไม่ได้ไปแล้ว
แล้วปฏิกิริยาจากฝั่งคนกัมพูชาเองในโลกออนไลน์ล่ะคะ เป็นยังไงบ้างพอเห็นว่าเรื่องมันบานปลายไปขนาดนี้
ปฏิกิริยาแรก ๆ ที่น่าสนใจมากคือความพยายามที่จะควบคุมสถานการณ์ครับ มีชาวกัมพูชาบางส่วนเริ่มเรียกร้องให้ช่วยกัน report ลบภาพนี้ออกไป
อ๋อ ให้ช่วยกันลบ
ใช่ แต่เหตุผลที่ให้ตอนนั้นมันไม่ใช่เพราะรู้สึกว่าการกระทำนั้นมันผิดนะ แต่เป็นเพราะกลัวว่าชาวสยามหรือคนไทย จะเอาภาพนี้ไปล้อเลียนทำให้ประเทศเสียชื่อเสียง
โอ้โห ประเด็นเรื่องความเป็นคู่แข่งกับไทยนี่มันอ่อนไหวมากเลยนะคะ ถึงขนาดเป็นความกังวลแรก ๆ ที่นึกถึงเลย
ใช่ครับ แล้วมันก็ไปไกลกว่านั้นอีก คือมีการพยายามสร้างเรื่องขึ้นมาใหม่เลยว่า จริง ๆ แล้วคนที่อยู่ในภาพเป็นคนไทย แล้วเหตุการณ์ทั้งหมดเกิดในประเทศไทย
เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ
ครับ เพื่อโยนความผิดมาให้ฝั่งไทยแทน แต่แน่นอนว่าความพยายามนี้ไม่สำเร็จ เพราะไม่มีชาวต่างชาติคนไหนเชื่อเลย
การตอบสนองแบบนี้มันบอกอะไรเราได้บ้างคะ ในเชิงจิตวิทยาของสังคม
มันคือกลไกป้องกันตัวเองรูปแบบหนึ่งเลยครับ เมื่อต้องเผชิญกับความอับอายในระดับชาติ สิ่งที่ทำได้ง่ายที่สุดคือการปฏิเสธความจริง แล้วก็โยนความผิดไปให้คนอื่น โดยเฉพาะกับคู่แข่ง ซึ่งในที่นี้ก็คือประเทศไทย มันสะท้อนความกังวลอย่างมากต่อภาพลักษณ์ของประเทศในสายตาคนนอก
หลังจากที่ความพยายามเบี่ยงเบนประเด็นไม่สำเร็จ สุดท้ายแล้วทางการกัมพูชาออกมาชี้แจงเรื่องนี้อย่างเป็นทางการว่ายังไงคะ
ในที่สุดก็มีคำแถลงออกมาครับ แต่เนื้อหาก็ทำให้หลายคนประหลาดใจอีกครั้ง ทางการระบุว่าชายที่ก่อเหตุในภาพนั้น ไม่ใช่ตำรวจ แต่เป็นนักข่าวอิสระที่ไปร่วมทำข่าวการจับกลุ่ม
นักข่าวอิสระ
ครับ แล้วบทลงโทษที่เขาได้รับก็คือการถูกเพิกถอนใบอนุญาตการเป็นนักข่าว
การระบุว่าผู้ก่อเหตุเป็นนักข่าวไม่ใช่ตำรวจ มันเหมือนการพยายามตัดตอนปัญหาหรือเปล่าคะ
ชัดเจนเลยครับ มันเป็นยุทธศาสตร์การจัดการวิกฤตที่เห็นได้บ่อย คือการจำกัดวงความเสียหายให้อยู่แค่ระดับบุคคล และที่สำคัญคือต้องแยกบุคคลนั้นออกจากสถาบันของรัฐให้ได้ การบอกว่าเขาไม่ใช่ตำรวจ มันคือความพยายามจะปกป้องสถาบันตำรวจและรัฐบาลโดยรวม ไม่ให้ต้องมารับผิดชอบกับการกระทำของคนคนเดียว
แต่ในขณะเดียวกัน มันก็ทำให้เกิดคำถามตามมาเยอะเลยนะคะ อย่างแรกเลยคือ นักข่าวเข้าไปอยู่ปะปนกับผู้ต้องหาบนรถของเจ้าหน้าที่แบบนั้นได้ยังไง
นั่นแหละสิครับ
แล้วบทลงโทษแค่เพิกถอนใบอนุญาต มันพอแล้วหรอกับความเสียหายระดับนานาชาติที่เกิดขึ้น
ถูกต้องครับ คำแถลงนั้นอาจจะช่วยปกป้ององค์กรได้ในระยะสั้น แต่มันก็สร้างความกังขาในระยะยาว ทั้งเรื่องความโปร่งใสในการทำงานของเจ้าหน้าที่ แล้วก็ความเหมาะสมของบทลงโทษ ซึ่งหลายคนมองว่ามันเบาเกินไปมาก
แล้วหลังจากมีคำแถลงเป็นทางการออกมาแล้ว เสียงตอบรับจากคนในประเทศกัมพูชาเองเป็นไปในทิศทางเดียวกันไหมคะ หรือว่ามีความเห็นต่างกันออกไป
ตรงนี้คือประเด็นที่น่าสนใจที่สุดเลยครับ เพราะความคิดเห็นของคนกัมพูชาเองแตกออกเป็นหลายกลุ่มอย่างชัดเจนมาก มันเผยให้เห็นรอยต่อทางความคิดที่กำลังเกิดขึ้นในสังคมของเขาเลย
มีกลุ่มไหนบ้างคะ พอจะจำแนกได้ไหม
พอจะแบ่งได้เป็น 3 กลุ่มหลักๆ ครับ กลุ่มแรกคือกลุ่มที่รู้สึกอับอายและโกรธแค้น คนกลุ่มนี้มองว่าการกระทำในภาพนั้นเป็นสิ่งที่เลวร้ายมาก มันทำให้ประเทศชาติเสื่อมเสียชื่อเสียง
คือเห็นด้วยกับคนต่างชาติ
ใช่ครับ เขามองว่าคำแก้ตัวของรัฐบาลฟังไม่ขึ้น และบทลงโทษก็เบาไป คนทำผิดควรจะถูกดำเนินคดีอาญา ต้องติดคุก ไม่ใช่แค่ยึดใบอนุญาต
แล้วกลุ่มที่2ล่ะคะ
กลุ่มที่ 2 คือกลุ่มที่ออกมาปกป้องครับ คนกลุ่มนี้มองว่าชาวต่างชาติกำลังวิจารณ์รุนแรงเกินจริง พวกเขาย้ำว่าผู้หญิงในภาพเป็นอาชญากรนะ การกระทำของผู้ชายคนนั้นเป็นแค่ความผิดเล็กน้อย ไม่ควรจะเอามาเป็นเรื่องใหญ่โต
และกลุ่มที่3
กลุ่มที่ 3 คือกลุ่มที่น่าจะสำคัญที่สุดในการทำความเข้าใจปรากฏการณ์นี้ครับ คือกลุ่มที่แสดงความเห็นออกมาทำนองว่า เพิ่งจะรู้ว่าการทำแบบนี้มันผิด หรือเพิ่งรู้ว่าต่างประเทศเขาคิดกันแบบนี้
เพิ่งรู้
ครับ คนกลุ่มนี้ไม่ได้ปกป้อง แต่ก็ไม่ได้ประณามรุนแรง เขาแสดงความประหลาดใจที่ได้เรียนรู้บรรทัดฐานใหม่ๆ จากเหตุการณ์นี้
การที่มีคนคอมเมนต์ว่าเพิ่งรู้นี่ มันสะท้อนอะไรที่ลึกซึ้งมากเลยนะคะ มันหมายความว่าพฤติกรรมแบบนั้นอาจจะเป็นสิ่งที่พบเห็นได้ทั่วไป หรือเป็นเรื่องที่คนในสังคม เขาไม่ได้มองว่าเป็นปัญหาใหญ่โตเลย จนกระทั่งมันกลายเป็นข่าวดังไปทั่วโลก
ถูกต้องที่สุดครับ ความคิดเห็นของคนกลุ่มนี้ มันชี้ให้เห็นช่องว่างขนาดใหญ่เลยนะ ระหว่างบรรทัดฐานทางสังคมที่ปฏิบัติกันในท้องถิ่น กับมาตรฐานสากลด้านสิทธิมนุษยชน ที่คนส่วนใหญ่ในโลกยึดถือร่วมกัน
เหมือนเหตุการณ์นี้มันไปเปิดโลกทัศน์ให้คนกลุ่มนี้เลย
ใช่ครับ มันเหมือนกันการบังคับให้สังคมกัมพูชาต้องหันมาเผชิญหน้ากับภาพสะท้อนของตัวเอง ในกระจกบานใหญ่ที่ชื่อว่าประชาคมโลก และมันทำให้เกิดการถกเถียงครั้งใหญ่ในประเทศว่า อะไรคือสิ่งที่ถูก อะไรคือสิ่งที่ควร และมาตรฐานที่พวกเขายึดถืออยู่นั้น มันเป็นที่ยอมรับในเวทีโลกได้หรือไม่
ดังนั้นเรื่องราวทั้งหมดนี้ มันจึงไปไกลกว่าแค่การกระทำผิดของคนคนเดียว แต่ได้จุดประกายให้เกิดการทบทวนเรื่องค่านิยมทางสังคมครั้งสำคัญเลยทีเดียว
ใช่ครับ มันเผยให้เห็นสังคมที่กำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่าน ที่กำลังต่อสู้กันระหว่างภาพลักษณ์ที่อยากให้คนอื่นเห็น มาตรฐานที่คุ้นเคยกันภายใน และแรงกดดันจากการถูกตัดสินโดยโลกภายนอกอย่างฉับพลัน ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในหลายสังคมทั่วโลกที่กำลังเชื่อมต่อกันมากขึ้น
สุดท้ายแล้วเรื่องนี้ให้บทเรียนอะไรกับเราบ้างคะ
บทเรียนที่สำคัญที่สุดคือความย้อนแย้งของผลลัพธ์ครับ คือเป้าหมายแรกของทางการคือการฉายภาพความเข้มแข็ง มีประสิทธิภาพในการปราบปรามอาชญากรรม แต่ผลลัพธ์ที่ได้กลับตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิง มันกลายเป็นการเปิดแผล เผยให้เห็นภาพความไม่เป็นมืออาชีพ การขาดความตระหนักรู้ด้านสิทธิมนุษยชน
และการล่วงละเมิดศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์
ครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ได้ทำลายชื่อเสียงและภาพลักษณ์ของประเทศไปมากกว่าเหตุการณ์แหกคุกในตอนแรกหลายเท่าตัว นี่จึงเป็นเครื่องเตือนใจที่ชัดเจนมากว่า ในยุคที่ทุกคนมีสื่ออยู่ในมือ ทุกการกระทำของผู้มีอำนาจไม่ว่าจะเล็กน้อยแค่ไหน ล้วนอยู่ภายใต้สายตาของคนทั้งโลก และภาพลักษณ์ที่พยายามสร้างมาอย่างดีสามารถพังทลายลงได้ในชั่วพริบตาเดียว จากการกระทำที่ไม่ทันได้คิดเพียงครั้งเดียว
khuihaifang จุดประกายให้คุณสร้างสรรค์ความคิดที่ดีกว่าเดิม ฝากติดตามช่องด้วยนะคะ